หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหน่อย คุณครูเอฟและ
คุณครูพี่ตั๊กค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะ
เสริมประสบการณ์ค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆควรจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ความรู้ในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จากคุณครูข้าวป้อนและคุณครูเอิญนะคะ วันนี้เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ และเด็กๆลองคิดตามเพลงไปด้วยนะคะว่าอาหารที่คุณครูหน่อย คุณครูเอฟและคุณครูพี่ตั๊กนำเสนอในวันนี้มีอาหารอะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์ เชิญรับชมเลยค่ะ ดีและมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไข่ไก่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากเพลงที่เด็กๆได้ฟังไปนะคะ เด็กๆได้ยินชื่ออาหารอะไรบ้างคะ ไหนลองบอกคุณครูหน่อยสิคะ อ่า แล้วคุณครูเอ๋ยล่ะคะได้ยินอะไรบ้าง
คุณเอิญนะคะก็ได้ยินมีเนื้อสัตว์ค่ะเด็กๆ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ด รวมทั้งปูแล้วก็ปลาด้วยค่ะ
นะแล้วคุณครูนะคะ คุณครูก็ได้ยินว่ามีผักสดค่ะ แล้วก็มีผลไม้นานาชนิดเลยค่ะอาอาหารทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนได้ยินในเพลงนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์นี่มีอะไรบ้าง นะเด็กๆอยากรู้จักแล้วใช่ไหมคะ
อ่าแต่ก่อนนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปรู้จักอาหารที่มีประโยชน์นะคะ คุณครูนะคะก็มีเพื่อนสองคนที่จะมาแนะนำให้เด็กๆฟังค่ะอ่าเด็กๆอยากรู้จักเพื่อนสองคนของเราหรือยังคะ
ถ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเจอเพื่อนๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ สวัสดี เราชื่อแสนดีนะ
เราชื่อแสนสวยนะ
อืม
วันนี้นะ เราสองคนจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักอาหารที่มีประโยชน์กัน ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์นั้นก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเอ
อืม เย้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 
ง เย้ เพื่อนๆทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย
อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกันเล
เย้เย้กันเลย
ย อาหารหลักห้าหมู่
อาหารหลักห้าหมู่
หมู่ที่หนึ่ง อาหารประเภทโปรตีนได้จากอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ ไข่ นม แล้วก็เม็ดถั่ว ซึ่งอาหารหมู่โปรตีนนะจะทำให้เพื่อนๆร่างกายแข็งแรง ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต หมู่นี้นะจะได้มาจากข้าว แป้ง ข้าวโพด และรวมไปถึงมันแล้วก็เผือกด้วยนะ หมู่นี้นะจะทำให้เพื่อนๆมีพลัง
หมู่ที่สามผักต่างๆ อย่างเช่น ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ และผักใบสีเขียว ผักพวกนี้นะ มันมีวิตามิน แล้วก็สารอาหารมากมาย ที่ทำให้ร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติ รวมทั้งมีกากใยอาหาร ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยขับถ่ายได้สะดวกอีกด้วย หมู่ที่สี่ผลไม้ต่างๆ อย่างเช่น แตงโม กล้วย ส้ม แอปเปิ้ล และองุ่น อาหารพวกนี้นะ มีวิตามิน แล้วก็เกลือแร่ รวมทั้งสารอาหารมากมาย ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง รวมทั้งมีกากใยอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยขับถ่ายได้สะดวกอีกด้วย ที่ห้า ไขมัน ได้มาจากไขมันพืชแล้วก็ไขมันสัตว์เลยนะ หมู่นี้นะจะช่วยให้ร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยอบอุ่น รวมทั้งให้พลังงานกับเพื่อนๆด้วยนะ แต่เพื่อนๆต้องกินในปริมาณน้อยๆนะ เพื่อนๆก็ได้รู้ไปแล้วว่าอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม
แล้วแสนดีกับเพื่อนๆรู้ไหมว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์น่ะมีอะไรบ้าง
อืมอาหารที่ไม่มีประโยชน์เหรออืมเพื่อนๆช่วยแสนดีคิดหน่อยได้ไหมว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะแสนดีรู้แล้วล่ะ ก็อาหารประเภทขนมขบเคี้ยวใช่ไหมแล้วก็มีลูกอมด้วยลูกกวาดแล้วก็น้ำอัดลมด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว โดยเฉพาะน้ำอัดลมนะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆเนี่ยกินเยอะๆนะ ไม่ดีไม่ดีเลย เพราะเพื่อนๆจะปวดท้อง
อืม โอ้ยปวดท้อง
นอกจากนี้นะ พวกลูกอมอมยิ้มแล้วก็ลูกกวาดสีฉูดฉาดนะ
อืม
กินเยอะๆไม่ดีเลย
อืม
เพราะว่ามีน้ำตาลสูง
อืม
ถ้าเพื่อนๆแล้วก็แสนดีกินเยอะนะ
อ๋อ อ้าว
ก็จะปวดฟัน
เฮ้ยปวดฟันเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
หลังจากกินลูกอมลูกกวาดนะ เพื่อนๆและแสนดีต้องแปรงฟันด้วยนะ
โอ้แปรงฟันใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวแสนดีไปแปรงฟันก่อนดีกว่านะงั้นแสนดีไปแล้วนะเพื่อนบ๊ายบาย
อ้าว
เราต้องขอบคุณแสนดีแล้วก็แสนสวยมากๆเลยนะคะที่พาเด็กๆไปรู้จักกับอาหารที่มีประโยชน์
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ไปแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะคุณครูข้าวป้อน
คุณครูเอิญ
ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย